ของเราที่เราอยู่อะเอ๊ะ รู้ว่าปลาตรงไหน
นี่ตรงนั้นไหนอะ
หน้ารีสอร์ทเราอะ
ตัวหนึ่งนี่กี่โลเนี่ย
ที่ ตัวโลอะเนี่ย <laughs> ตะเพียนทองฮะโอ้โห
มันมันคือตะเพียนทองกับตะเพียนขาว
แม่น้ำปิงครับ แอบเป็นธรรมดาปลาหางแดง
อ๋อ
ทำอะไรได้ไหมเนี่ยพี่ ขายใช่ไหมโอ้โห
ตัวหนึ่งนี่มันกี่โลอ่ะพี่
โอ้โหตะเพียนทอง ขายกี่เซนนะพี่เนี่ย อ๋อ หนึ่งได้ตัวใหญ่อะ อ๋อมีตัวเล็กมาด้วย โอ้ยหางแดงแก้งหางแดง เออตะเพียนตัวใหญ่นะที่แม่น้ำปิง ปรากฏเลยดิ ปลาอะไรปลาดุกกันนะ อืม
ตัวใหญ่
นะ โอ
โหนี่จะไม่ไหว
้ ไม่ไหวหรอก หลายโลเนี่ย
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
จะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่